สนับสนุนโดยสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรครับพูดถึงน้ำยาอุทัยทิพย์เนี่ยเมื่อก่อนเราผสมน้ำกินแก้กระหายเย็นชื่นใจใหม่ๆหน่อยเด็กผู้หญิงเอาไปแต่งหน้าให้แก้มแดงอมชมพูแบบเกาหลีแต่ทุกวันนี้มีประโยชน์ใหม่ปรากฏขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือการเป็นอาหารเลี้ยงปลาช่อนนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามจากข่าวนี้กันเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มพันธุ์ปลาช่อนนะฮะที่ลุงชาญพันธุ์ปลาช่อนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะแกเนี่ยเลี้ยงปลาช่อนมานานแต่บอกว่าปัญหาของปลาช่อนอย่างแรกเลยคือลูกพันธุ์มันเนี่ยที่ซื้อมาตามแหล่งเพาะเลี้ยงซื้อมาแล้วเลี้ยงไม่ค่อยรอดนะครับส่วนใหญ่ตายง่ายก็เลยใช้วิธีการเอาปลาลูกครอกเนี่ยที่ชาวบ้านจับมาขายเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยฮะจะได้ลูกปลาที่แข็งแรงกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอได้ปลาลูกคอกมาต้องดูแลอาหารอย่างดีต้องให้อาหารให้พอเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยมันเป็นปลากินเนื้อถ้าให้อาหารไม่พอมันจะกินกันเองนะครับอย่างน้อยต้องให้เยอะเลยครับวันละ3มื้อบดละเอียดเลยจำพวกปลาทะเลปลาเป็ดปลาข้างเหลืองผสมกับพวกหัวอาหารรำข้าวแล้วก็วิตามินนะฮะลูกปลาเนี่ยจะเลี้ยงในกระชังความกว้าง3เมตรยาว4เมตรแล้วก็ลึกประมาณเมตรครึ่งช่วงแรกๆต้องสังเกตอาการละเอียดยิบเลยถ้าลอยตายเยอะอาจจะเกิดจากการที่น้ำเนี่ยขาดออกซิเจนต้องเติมอากาศด้วยการต่อท่อระบายน้ำให้ค่อยๆไหลลงแบบน้ำตกย้ำว่าต้องไหลลงนะฮะเป็นแบบคล้ายๆกรองแขวนในตู้ปลาเนี่ยเพราะว่าถ้าตีน้ำกับผิวน้ำเนี่ยลูกปลาจะตายเยอะเนื่องจากลูกปลาช่อนมันจะชอบลอยตัวบริเวณผิวน้ำปลาลูกครอกที่เราเห็นกันตามแม่น้ำลำคลองนะครับส่วนช่วงไหนที่อากาศร้อนนี่แหละครับน้ำยาอุทัยทิพย์มาแล้วนะฮะแกใช้น้ำยาอุทัยทิพย์คลุกเคล้าผสมลงไปในอาหารบอกว่าลูกปลาเนี่ยกินแล้วชื่นใจการตายก็น้อยลงด้วยเลี้ยงไป2เดือนครับขนาดตัวประมาณ 3-4 นิ้วขายต่อให้กลุ่มผู้เลี้ยงในบ่อดินก็คือเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยตัวละ2บาทแต่ต้องการเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้ราคาก็จะดีกว่านี้นะครับการเลี้ยงในระยะต่อไปเนี่ยต้องเลี้ยงในบ่อดินขนาด100ตารางวาปล่อยลูกปลาลงไปประมาณ10,000ตัวให้อาหารเม็ดเบอร์เล็กพิเศษวันละ2ครั้งนะครับพอเลี้ยงไปได้สักเดือนที่5ก็ให้อาหารเบอร์2พอเดือนที่7ถึง8ก็ให้อาหารเบอร์3ว่าง่ายค่อยๆเพิ่มไซส์ขึ้นเรื่อยๆตามอายุของปลานะครับแล้วก็ผสมกับยาถ่ายพยาธิเมื่ออากาศร้อนเมื่อไหร่ก็ผสมน้ำยาอุทัยทิพย์ลงไปในอาหารด้วยเลี้ยงจนถึงขาย8เดือนหลังจากนั้น พี่แกบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงต่อแล้ว ขายเลย เพราะอัตราเติบโตจะช้าลงไม่คุ้มค่าอาหารนะครับ ราคารับซื้อปากบ่อปัจจุบันนี้ไซส์ใหญ่หนัก 6 ขีดขึ้นไปอยู่ที่กิโลละ 78 บาท คือเทียบกับปลาบึกเนี่ยที่คนนิยมเลี้ยงปลาบึกแค่โลละ 70 บาทเท่านั้นนะฮะส่วนไซส์ 4 ขีดก็ประมาณ 65-70 ต่ำกว่า 4 ขีดก็โลละ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องการเลี้ยงปลาช่อนด้วยน้ำยาอุทัยทิพย์และได้ผลดีเนี่ยด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยโทรไปสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่